หนึ่งภาพครับหนึ่งสองสาม
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
หม่อมหลวงจิราวดีชยางกูลค่ะ
ค่ะความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะกับการมาร่วมงานในวันนี้
โอ้โห สวยมาก ปลื้มใจมาก เพราะว่ามีทั้ง วัฒนธรรมทางตะวันตก แล้วก็ไทยผสมผสานกัน
ค่ะ
แล้วก็ รัชเกล้ารัชกาลที่ 6 ซึ่งพระราชนิพนธ์ทำให้เห็นถึงวรรณกรรมของพระองค์ท่าน วรรณคดียุควรรณคดี วรรณกรรม บทละคร อะไรมากมาย ก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ แล้วก็สมาคมแม่จัดดีมาก น่ารักมาก
อืม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คอนเซปต์การแต่งตัววันนี้เป็นยังไงบ้างคะท่านขา
คอนเซปต์วันนี้ของพี่เนี่ยเป็นการแสดงของเวนิสวานิช
ค่ะ
ก็สวยงาม ไม่นึกว่าสวยงามขนาดนี้
อื ม
<laughs> ขอบคุณผู้ จัดละคร
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ยินดีที่ได้มาร่วมงานค่ะ
อา ได้กราบขอบพระคุณค่ะ
โอเค
หนึ่งภาพครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
กี่โมงแล้ว